น้องแบมกันกนิษฐ์มั่งมี
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ เบ้ลงนี้
ป๊าป๊าแบบนี้ได้ไหม
พ่อทำงี้นะ
แบบนี้ได้ไหม เออ
คุณจะจีบแบมยังไงจะทำอย่างไรให้น้องแบมรู้สึกดีไม่รู้สึกอึดอัดห้า สี่ สาม สองเทสหน้ากล้อง
โจทย์เหี้ยอะไรก็ไม่รู้ยากที่หมาย
อยากรู้มากเลยเนี่ยผู้หญิงดูไว้นะเอาจริงปกติผู้ชายดูมากกว่านะ
เออเออประมาณ
ไม่รู้ว่าคนอื่นเคยตอบคือหนูอะส่วนใหญ่เป็นคนจีบก่อน
พี่เลิกกับเมียแป๊บนึง
ฮัลโหลสวัสดี ฮัลโหล สวัสดีครับไปเลยมาสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
안녕하 세요
ครับอายองเซโย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับและน้องแบมเดี๋ยวนะน้องแบมกันกนิษฐ์มั่งมี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ใช่ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับวันนี้ขอบคุณจริงๆกราบขอบคุณคุณพ่อขอบคุณน้องแบมด้วย
อันนี้เปิดโพยเหรอ
ยินดีมากๆเลยค่ะ
เอ้าก็จะดูชื่อจริงเขาก็เพราะ
อ๋อจะดูชื่อจริง
อ๋อ
โปรดิวเซอร์เฮงซวยมันไม่เขียนให้ไงแบม
ว่าไงคะ
เพราะอะไรหนูถึงกล้ามาออกรายการ ไอ ซี ยู คะ
เอาจริงๆนะ
ครับ
คือหนูอ่ะก็ได้ไปตามดู ไอ ซี ยู หนูรู้สึกว่าเออมันก็ดูเป็นแบบเปิดโอกาสให้เราดีอะไรเงี้ยได้มาคุยกับพี่ๆด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ มันมีรายการดีๆเยอะแยะเลยนะที่หนูจะไปเปิดโอกาส
เขายังไม่เชิญหนูไปไงเขายังไม่หลอกหนูอะ
ไปไป Sing With Me ไหม
อะไรนะ
Sing With Me เคยรู้จัก Sing With Me ไหม
แต่หนูร้องเพลงเพี้ยนนะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงสบายมาก
ตลกได้ใช่ปะ
สนุกเลยไปสนุกได้เลยไม่ต้องห่วง
ได้
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเทปนี้จบแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปออกรายการ
เอ้ย
Sing With Me เลย แบมคือเป็น
ตอนนี้เพิ่งจบจากจุฬาค่ะแล้วตอนนี้เรียนโทอยู่อยู่กรุงเทพธนคณะนิเทศ
เขาดูมีความรู้
มีความรู้เรียนจุฬาคณะอะไรครับแบบ
เขาดูมีความรู้
คณะศิลปกรรมศาสตร์ค่ะ
โอ้โห
คณะเดียวกัน
นี่ นี่ก็
จริงปะเนี่ย
จริง
คณะเดียวกันแต่มึงไม่ได้อยู่จุฬาไอ้เวร
กำลังจะหันไปถามเลย
มึงอย่าเอาตัวเองไปเกิดพวกเขา
ค่ะ
โหนี่คือสายที่ต้องบอกว่าหนูแบบมาถ้าดูโปรไฟล์นะต้องบอกว่าไปทุกช่องแล้วนะ
ใช่ใช่ถ้ามีโอกาสก็คือแบบจะไปหมดเลยมีช่องเก้าค่ะที่เล่นเล่นเอ่อเป็นเมย์ค่ะแล้วก็อายเขาจะเล่นเป็นแบบสองยุคเล่นเรื่องเดียวกับพี่ฟ้าใสเป็นเรื่องเจ้าหญิงหลงยุคค่ะแล้วก็มีของ
ถูกไหมเอาหนูเล่นอะไรมาบ้าง
Workpoint ก็จะมีเรื่องเอ่อบัลลังก์ลูกทุ่งยังไม่ on air แล้วก็มีแม่สื่อโลโซยังไม่ on air เหมือนกัน
แม่สื่อโลโซนี่พิเศษพระเอกปะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เร็วไหมเร็วไหมถือว่าเร็วไหม
เฮ้ยพ่อยิ้มนิดหนึ่งว่ะ
พ่อชอบไหมชอบ
เขาชอบไหมคะ
พ่อพ่อยิ้มมุมปากแต่ว่ามุมปากเบ้ลงอย่างนี้พ่อทำงี้นะ
ป๊าป๊าแบบนี้ได้ไหม แบบนี้ได้ไหม เออ
ไปมาโอ้โหเป็นคือแสดงว่าหนูตั้งใจว่าจะเป็นศิลปินดาราอยู่
จริงๆอ่ะหนูอ่ะไม่ได้ชอบที่บ้านเขาชอบแล้วหนูอ่ะเคย
ป้าชอบเดี๋ยวแป๊บนึงนะป้าชอบทำไมป้าไม่เป็นดาราเองครับป้าเพราะอะไรฮะ
ประกวดนางงามอ่ะ
ป้าอายุเยอะ
โอ้ป้าไม่เกี่ยวหรอก
เอ้ยพูดว่าอายุเยอะแล้วแสดงว่าถ้าอายุน้อยคือป้าจะ
อายุเยอะ เอ้ย แต่ว่าตอนตอนหนุ่มๆเขาหล่อมากเลยนะใช
ดังกว่าสิ อ่าฮะเขาหล่อใช่ไหมโอ่เคแบมออกป้า
ใช่ อุ้ย ให้หนูก่อนให้หนูก่อน
ไปไล่แขกสิ
พูด มันเริ่มจากการที่ไม่ชอบแล้วทำไมแบบถึงถึงไปแบบเออประกวดแล้วเข้าวงการเพราะอะไรอะแบม
ก็เลยแบบ ใช่ มัน มันเหมือนแบบว่าพอเราทำในสิ่งที่เราอะไม่เคยทำมาก่อนแล้วคือมันยังทำไม่ได้อะมันก็เหมือนแบบอยาก challenge ตัวเองว่าเออจริงๆแล้วเราก็ทำได้นะอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนจริงๆมันเหมือนได้เจออะไรใหม่ๆทุกวันนะคะอย่างเช่นแบบคือเราอะได้รับบทที่มันไม่ได้เป็นตัวเราอย่างเงี้ยแล้วในแต่ละวันอะมันก็ไม่รู้ว่ามันจะเจออะไรบ้างเราจะแบบโดนว่าไหมหรือวันนั้นเราจะเล่นได้ไหมอะไรเงี้ยหนูก็เลยว่ามันสนุกดี
อืม
ตัวแบมจริงๆแล้วเป็นคนไง
ตัวแบมจริงๆแล้วถ้าแบบว่าคนรู้จักอ่ะมันเป็นคนโก๊ะเป็นคนตลกรั่วไหมก็ได้เพราะว่าเรียนเรียนสายศิลป์อ่ะมันแบบมันต้องไม่เป็นตัวเองอยู่แล้วอ่ะมันแบบเฮฮาอะไรเงี้ย
รั่วไหม ดูทรงแล้วแบบน่าจะแบบกับปาน่าจะเป็นคนอารมณ์ดีทั้งคู่นะ
ใช่แต่ว่าคือถ้าสมมติแบบเพิ่งมาเจอใครแรกๆเงี้ยจะไม่ค่อยกล้าคุยแล้วจะมีความแบบถ้าเขาไม่ทักมันจะไม่ทักเลยจะไม่คุยอะไรเงี้ยแต่ถ้าสนิทกันก็คือคุยได้
ถ้าในฐานะรุ่นพี่
หืม
เป็นเอาคุณเรียนคุณเรียนสายเดียวกันไงถ้าเห็นแบบน้องเข้ามาแล้วน้องไม่คุยกับใครเอากูจะกูจะทักน้องว่ากูจะทำ
สายนี้ไงสายนี้
เอ่อมีมีมีกูติดอ่าง
ไง
ไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอก
กดดัน กดดันพ่อป้านั่งอยู่
ไม่ใช่หรอกพี่พี่คิดดูดิผมนั่งเงี้ยผมมีมีผมตามองน้องตาตาขวามองแล้วแต่ตาซ้ายป้ามองผมอยู่พูดอะไรไม่เข้าหูก็ยิงเลย
อืม ไม่แต่จริงๆคุณพ่อหนูใจดีมากเลยนะ
เออเออ
จริง
คุณพ่อหนูชอบแบบว่าคนเข้าหาผู้ใหญ่อ่ะ
อารมณ์ดี
ใช่คุณพ่อเป็นคนอารมณ์ดี
ป้าเนี่ย ลงมาป้าเนี่ย
ไปไหน
อ่ะวันแรกจำได้ไหมตอนนั้นคือละครเรื่องอะไร
อ่าถ้าเป็นแบบถ่ายจริงจังเลยเรื่องแม่สื่อโลโซค่ะได้เจอพี่ผู้กำกับก็คือพี่บุ๋มประกาศิตแล้วก็ได้เข้าฉากกับแบบโอ้โหก็คือดาราเบอร์ใหญ่อะทั้งพี่พีพี่เป้แล้วก็มีพี่ไต้ฝุ่นแล้ววันนั้นวันแรกคือแบมต้องร้องไห้เลย
จริงเหรอโหโคตรยากอะ
โคตรโหดเลยอ่ะ
แบบโหดมากแล้วก็คือแบบร้องไห้ได้เพราะว่าพี่บุ๋มเลยเขาพูดว่าถ้าเล่นแบบนี้ไปเล่นพรุ่งนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาไม่ได้ด่าเราคนเดียวเขาไม่ได้ว่าเราคนเดียวเหมือนเขาก็แบบเขาก็เหมือนบอกทุกคนอะไรอย่างเงี้ยแต่แบมเชื่อว่าวันนั้นอ่ะเขาบิวให้แบมอะร้องไห้ให้ได้เพราะว่ามันมีความตื่นเต้นอ่ะเราไปวันแรกแล้วเรายังไม่ได้คุยกับใครเลยอะไรอย่างเงี้ย
เคยเรียนการแสดงอะไรมาก่อนไหมคะ
เฮ้ยแต่หนูเคยดูนะหนูแบบหนูทันไอเนี่ยเบญจาคีตาความรักอะเก่าไหม
พี่เล่นเป็นเบญจาหรือคีตาตอนนั้นหรือพี่เล่นเป็นความรัก
ไม่
อะไรของมึง เบญจาแปลว่าห้าเหี้ยไอเวน
อ่าแล้วคีตา
คีตาดนตรีไงต
อืมความรักอ่ะ
ัวโน้ตความรักคือความรักมึงถามเพื่ออะไรนะ จากคนที่ไม่ได้ชอบเกี่ยวกับเรื่องในวงการบันเทิงทุกวันนี้มันเป็นยังไงมันยังคงเป็นแบบนั้นไหมจริงๆบอกว่าความฝันของหนูไม่ใช่ทางนี้ด้วย
ทุกวันนี้ ใช่แต่เอาจริงหนูแค่อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองเล็กๆเพราะว่าหนูเป็นคนขี้เบื่ออย่างเงี้ยค่ะ
คืออะไร
แล้วแล้วธุรกิจที่บอกว่าอยากทำนี่คือธุรกิจอะไร
สีเทามั้งไอเวน
โอ๊ย
จริงเหรอ
เอาจริงแบบความใฝ่ฝันเลยนะ
เออ
อยากแบบมีอสังหาเล็กๆอย่างเช่นแบบหอพักอะไรอย่างเงี้ยแค่รู้
เดี๋ยว อสังหาเล็กๆแต่หอพักหอพักประมาณแบบสี่ร้อยห้องป้า
ไม่
ป้าเป็นอสังหาเล็กๆเล็กๆป้าประมาณสองร้อยกว่าล้านนะครับป้าขา
แต่มันเป็นความ มันเป็นความใฝ่ฝันเลยนะแค่รู้สึกว่าแบบเออถ้าสมมติว่าเราถ้าเราทำได้อะมันก็ไม่ได้แค่เราคนเดียวไงอาจจะแบบให้คนอื่นด้วยอะไรเงี้ยของครอบครัวอืม
ถ้าจะต้องจีบแบมในฐานะเป็นรุ่นน้องในคณะจีบเลย
ถ้าถ้ามาสไตล์นี้นะ
คุณเป็นคุณคุณเป็นเรื่องอะ <laughs> คุณจะจีบแบมยังไงจะทำอย่างไรให้น้องแบมรู้สึกดีไม่รู้สึกอึดอัดห้าสี่สามสองเทสหน้ากล้อง
โจทย์ที่อะไรก็ไม่รู้ยากที่ไหน
ชอบสไตล์เกาหลีไหมคะ
อืมเอาจริงไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ชอบหนุ่มไทยอ่ะ
อ๋อชอบหนุ่มไทยได้ได้มา
ชอบคน อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว
ไทยเกินไปอ่ะหนูกลัว
ทำไมอ่ะก็ลำมาเลยอ่ะ
นี่กูไม่รู้นะ <laughs> ไม่รู้นะ
โอ้ยหนูหนูแบบมีแต่คนบอกว่าหนูมือหนัก
จริงเหรอ
จริงไหมพี่ไม่เชื่อฉากนี้เป็นฉากที่สมมติว่าผู้ชายคนนี้เป็นแฟนเก่าเรา
โอ้ย ได้
แป๊บนึงนะ
แล้ว
คนไหนคนนี้ใช่ไหม
ถ้าให้เดานะกูเองอะ
ลองน้ำหนักมือสมมติว่าผู้กำกับเขาต้องบอกแบมลองลองตบพี่บอลแบบว่าน้ำหนักเขาจะได้รู้เขาจะได้เก่งหน้า
คนอย่างเธอน่ะไม่มีทางหรอกที่จะมาเป็นแฟนฉันเธอเอาฉันไม่อยู่หรอก เฮ้ยฉันบอกเธอกี่รอบแล้วฮะ
ทางนี้ ทางนี้ทางนี้
อยู่นี่อยู่นี่
สวยแบบนี้โหตอนนี้กำลังแบบเอาจริงนะเดี๋ยวผลงานตอนนี้กำลังมาเลยแบมมีผู้ชายสเปคไหมป๊าป๊าอยู่เนี่ยีป๊าป๊านี่ป๊าป๊าคุยกับป๊าป๊าเรื่องนี้
ม เอ้ยแต่คุยได้เพราะว่าที่บ้านค่อนข้างแบบ open คุยได้
open ใช่ไหม
อุ้ยดีมาก
ทั้งพ่อทั้งแม่เลยใช่
อ๋อเพราะตอนหนุ่มๆป๊าป๊าเขาเป็นธรรมดาดูทรงแล้วใช่ไหมป๊า
ไม่หรอก
เอออ่ะสเปคสเปคเป็นยังไงคะ
หล่อปลาหล่อ
สเปคของแบมอะถ้าสมมติว่าขาวอะแบมจะชอบแบบแนวลูกครึ่งนิดนึงอะไรเงี้ย
ฮัลโหล
แต่ แต่ว่าแต่ถ้ามาแบบผิวเข้มหน่อยจะชอบหน้าไทยเลยแล้วก็แบบว่าข้อสำคัญก็คือต้องสูง
มาก หนูเป็นคนสูงมาก
ใช่เพราะว่าแบมแบบคนสูงแบบ
แบมสูงเท่าไหร่เนี่ย
สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบค่ะ
สูงมาก
โอ้
แต่คือแขนขายาวไง
เฮ้ยแต่ แต่ว่าก็ถือว่าร้อยเจ็ดสิบก็ยังแบบโอเคที่ไม่ใช่แบบร้อยเจ็ดสิบสี่เจ็ด
เออใช่
ใช
สิบห้าแบบเป็นนางแบบขนาดนั้นแต่ว่าเนี่ยกำลังแบบโอเคเลย
่ คืออยากเป็น feel แบบผู้หญิงตัวเล็กบ้างอะไรเงี้ยก็ต้องหาผู้ชายตัวสูงหน่อย
แต่แบบร้อยเจ็ดสิบโอเคผู้ชายต้องสูงกว่า
ใช่ผู้ชายสูงกว่า
แล้วถ้าสมมติบอกไปเลยว่าไทยจีนฝรั่งเกาหลีเป็น
เป็นไทย
เป็นคนไทย
อืม
เป็นคนไทยขอแบบขาวถึงสีผิวแทนได้ไม่ติดเรื่องสีผิว
ขาว ถ้าผู้ชายในสเปคนอกจากเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกแล้วนิสัยใจคอต้อง
ก็ต้องแบบว่าใจเย็นแล้วก็สุภาพบุรุษอะหนูชอบชอบมาก
ตลกไหมต้องคนตลกไหม
ตลกไหมไม่ต้องก็ได้เพราะว่าหนูเป็นคน entertain ห<laughs> นูเป็นคน entertain
นั่นนะ
เฮ้ยดีอ่ะ
เออไม่ไม่ไม่ดี
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันหันมาบอกกูเมื่อกี้ก็ถามว่าตลกไหมเออไม่ต้องก็ได้
นิสัยแบบไหนไม่ชอบเลยไม่โอเคเลยผู้ชายแบบนี้
ไม่ชอบผู้ชายที่ไม่โอเคเลยก็คือคือเราเป็นคนติด skinship แต่จะมีผู้ชายบางแบบ
skinship คืออะไร
ก็คืออย่างเช่นแบบขอโทษนะคะแบบอย่างเงี้ยเออเป็นคนที่ชอบอยู่ใกล้คนที่เราใช่แบบ
touchy อ่ะ
ใช่
สมมติเรามีคนคุยหรือแฟนเงี้ยเราจะชอบแบบขอตัวขอแตะตัวหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยแต่ก็จะมีผู้ชายบางประเภทที่พอเขารู้ว่าเราอ่ะชอบ skinship อ่ะเขาก็คือจะแตะเนื้อต้องตัวเราเลยโดยที่เราไม่ได้เป็นคน
อ่า
เหรอ
แบบนั้นอ่ะใช่
อ่ะอย่างที่สองคือ
ขี้อวดไม่ชอบผู้ชายขี้อวด
เรามีไหมเรามีเรามีเรามี
อืม โอ้ยไม่ต้องกลัวเลยไม่มีเหี้ยอะไรให้อวด ชีวิตไม่มีเหี้ยอะไรให้อวด
ไม่ชอบคนขี้อวดไม่ชอ่บคนแตะเนื้อต้องตัว
ใช
อืม
โดยที่
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นมีอย่างอื่นอีกไหมที่แบบไม่ได้เลยถ้าเป็นมีข้อนี้คือจะไม่หันไปคุยไม่คบไม่ปฏิสัมพันธ์อีกเลย
ชอบดูถูกคนอื่นจะไม่แบบเลย
อืม
อืม
อย่างเช่นสมมติจะชอบมาเล่าว่าเนี่ยพี่บอลอะอย่างงู้นอย่างนี้นะแต่ว่าตัวเขาอะมีดีกว่าพี่บอลนู่นนี่นั่นซึ่งแบบรู้สึกว่าข้อพวกเนี้ยคนอื่นต้องบอกสิไม่ใช่ว่าเขาบอกเอง
ป้ายุคนี้มีผู้ชายเขามาจีบแบบนี้ด้วยเหรอวะในการ
จริงๆคือถ้าถ้าคนที่ปารู้เนี่ยจะเป็นคนที่เราสแกนมาแล้วแต่คนที่เข้ามาคุยเนี่ยเราจะแบบโอเคถ้าเรารู้ว่าเขาเป็นแบบเนี้ยเราจะตัดเลยเราจะไม่ให้เขาเข้ามา
อืม
ยุ่งวุ่นวายกับครอบครัว
แล้วถ้าเกิดคนจะเดินเข้ามาหามาคุยกับแบมเนี่ยมันควรเข้ามาแบบไหน
เออ
ไม่รู้ว่าคนอื่นเคยตอบคือหหนูอะส่วนใหญ่เป็นคนจีบก่อน
ประมาณ ประ พี่เลิกกับเมียแป๊บนึง อยากรู้มากเลยเนี่ยผู้หญิงดูไว้นะเอาจริงปกติผู้ชายดูมากกว่านะแต่อยากให้ผู้ชายช่วยแชร์ไปเยอะหน่อยได้ไหมว่าอยากรู้ว่าเออมันมันเป็นมันเป็นยังไง
เออ
ถ้าอย่างสมมติว่าเป็นคนในโซเชียลอย่างเงี้ยถ้าเราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้น่าสนใจดีแล้วก็จะกด follow ไปก่อนเลยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบอาจจะไปไลค์รูปเขาสักรูปสองรูปแต่ไม่ได้ทำเพื่อแบบหมายถึงว่าไม่ได้ไลค์เยอะจนแบบโอ้โหน่ากลัวจังเลยอะไรเงี้ยถ้าเขามีถ้าเขามีการแบบตอบกลับบ้างเราก็อาจจะแบบรอเขาลง story แล้วจะลง reply ว่าเออร้านไหนหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมา
เป็นการแบบชวนคุย
B A L L C H O N
อันนี้อะไรคะ
อันนี้ ไอ จี ผม เอ้าไม่รู้เผื่อแบม
จำไม่ได้อะ
follow กดไลค์สองรูป เข้าล็อก
เนี่ยตอนเนี้ยลองดูดิเอ๊ะน้องแบม
เออ
follow คุณหรือเปล่าวะมา reply เปล่า
หนุ่มๆดูไว้หนุ่มๆ
ถามจริงตอนเนี้ยกระซิบกระซิบหน่อยมีคนแบบในวงการหรือมีคนที่เข้าวินบ้างไหม
ถ้าในวงการอะหนูไม่ค่อยมองนะเพราะว่าหนูอะกลัวความเจ้าชู้หนูไม่ค่อยชอบอยู่กับคนที่เขามีออร่ามากๆเพราะว่าเขาจะจัดการกับคนรอบข้างเขาได้ยาก
กูมีคุณสมบัตินี่อีกแล้ว
<laughs> หนูจะชอบคนที่เขาแบบว่าไม่ค่อยไม่ค่อยมีคนไอ้นี่เข้าหาเขาเท่าไหร่อะไรเงี้ย
ซึ่งเราเป็นคนเข้าหาเขาเอง
ใช
ชอบหนุ่มน่อกวงการ
เพราะฉะนั้นทำตัวทำตัวให้เป็นที่น่าสนใจไว้
ใช่ แต่ไม่ใช่ว่าหนุ่มในวงการไม่มีสิทธินะ
อ่า บอกเข้าไปไม่ใช่ว่าหนุ่มในวงการไม่มีสิทธิ์แต่ขอให้สามอย่างคืออย่าขี้อวดอย่าเห็นแก่ตัวเป็นสุภาพบุรุษใจเย็น
ใช่ ขอใช่ ชอบ
เลิศมากอ่ะโอเคน่ารักมากเลยวันนี้เขาบอกว่าด้วยความที่น้องเป็นเขาเรียกว่าชอบ challenge ให้กับชีวิตตลอดเวลางั้นเดี๋ยวนี้ลองให้
ครับ
challenge ดูปกติแล้วเกมเราจะเลอะเทอะหน่อยแต่อันนี้เอาลองดูดิ
อ่า
เอาที่มันจริงจังบ้าง
ว่า เออลองดูว่า challenge ของหนูเนี่ยจะได้ไหมอ่ะลองดูพี่เปิ้มมา
ได้
ไหนลองดิ
วู้ฮู้ฮู้วู้ฮู้วู้ฮู้วู้ฮู้แบมหนึ่งสองครับปิตา
แบบต้องปิดตาแล้ววาดนะคะอันนี้ใช้เวลาได้เลย
ปิตา หลับตาว่านะ
ปะอันนี้คือกระดานใช่ปะ
ใช่ครับ
เฮ้ยหนูเหยียบเท้าใครหรือเปล่า
อันนั้นอันนั้นไม่ใช่เท้าค่ะอันนั้นอันนั้นหน้าพี่บอล
เออ
หนูไปประกวดนิทรรศการอะไรที่ไหนบ้างครับ
ได้ยังพร้อมไหมแบม
พร้อมค่ะ
พร้อม
พี่ตีพร้อมเปล่า
ไม่พร้อมหรอกหมายว่าให้พี่เปิดใช่ไหมเปิดแล้วนะ
อ่ะหนึ่งสองสาม
อะไรวะเนี่ย ไอ ซี ยู คำตอบคือเดี๋ยวนะอันนี้คือพุง อันนี้หัวคนหรือวะเนี่ย อันนี้ ไอ ซี ยู ก็มีอยู่คนเดียวอ่ะบอลชอนหุ่นดี
ถูกต้องแล้วครั
มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอป๊า อันนี้มันอยู่เพราะมันอยู่ที่
นี่ไง จริงเหรอ
สมองน้องค่ะ
เออ
น้องเป็นคนเก่ง
จินตนาการ
เก่งจริงใช่ไหม
เก่งจริง
แบบนี้ ป๊าป๊าครับเชิญครับป๊าป๊าขำๆป๊าป๊าป๊าเขียนอะไรป๊ากระซิบผมก็ได้
น้องปิดตาอันนี้แล้วน่ารักมากเลย
อ้าวแล้วตอนเปิดมันไม่น่ารักเหรอ
อ้าวเออทำไมพูดอย่างเงี้ยเพิ่มเก่งกับพี่ซีอยู่
เดี๋ยวแป๊บนึง เมื่อกี้นะป๊าป๊าหนูนะป๊าหนูขอคำหนึ่งป๊าป๊าบอกเอางี้เลยหน้าทึ่ง ป๊าเริ่มจะวาดยังไงวะหน้า
ป้าจะว่ายังไง
หน้าทึ่งหน้าทึ่ง
ป้ามีคำงามไหม
ฟังซะหน้าทึ่งเลย
แบมได้ยินหมดแล้วมั้งเอายัง
เขียนเสร็จเอาให้กล้องดู
พร้อม
โอเคมา
เออ
โหยังไงวะเอายัง
ไปเริ่ม
นอนสักตื่นหนึ่งก่อนแล้วค่อยเอาก็เอาเลยสิ คนวาดยังไม่มีความมั่นใจตัวเองขนาดนั้นไอ้เหี้ยแล้วคนทายมันจะทายได้เหรอวะ
อ่าได้แล้วอันนี้รู้แน่นอน
เสร็จแล้วเหรอ
จริงเหรออันนี้จริงป่ะ
จริง <laughs> รู้แน่นอน
อ่ะ น้องแบมถ้าหนูทายได้นะพี่ให้หนูไปเลยสิบห้าล้าน
เกียรตินิยมอันดับหนึ่งอยู่ในมือคุณแล้วครับ
อืมหนูเห็นอะไรเราวิเคราะห์ดู
คือตอนเนี้ยที่เห็นอะ เป็นแบบว่าเป็น feel แบบว่าโรงพยาบาลหนอคนไข้นอนอยู่บนเตียงถุงน้ำเกลืออะไรอย่างงี้หรอ
ไหนหนูเห็นอะไรบ้างหนูหนูคิดว่าอันนี้คืออะไร
รถรถอะ คิดว่าหลังคาแต่แต่ถ้าให้ให้ทายจริงๆน่าจะเป็นรถอะ
น่าจะเป็นหลังคา อ่ะบอกเลยนะให้เทวดามาเหอะว่าเทวดามาเห็นรูปเนี้ยเทวดาก็บอกว่านะครับ
มันคืออะไรอะพี่พี่บอล
เฉลยคือ
ปลั๊กไฟ
ปลั๊กไฟ มึงลองอธิบายดิปลั๊กไฟ
อ่ะเดี๋ยว
ปลั๊กไฟที่ภูเก็ตของมึงอะเป็นยังไง
ไม่ อ้าวพี่ดูนะอันนี้เป็นสายถูกไหมสายปลั๊กไฟอันเนี้ยเป็นปลั๊กไฟแบบแบบต่อหลายๆอันน่ะ
อ่า พ่วงเหรอ
เป็นปลั๊กสามตา
เป็นปลั๊กสามตาพ่วง
แล้วนี่คืออะไร
เอาก็เป็นรูของมันไงอันที่หนึ่งอันที่สองอันที่สามเสร็จปุ๊บผมอ่ะผมผมอ่ะพลาดตรงนี้ว่าผมยกมือออกอันเนี้ยผมจะวาดเป็นที่เสียบ iPhone แล้วก็มาเสียบชาร์จแบตไงแต่ผมวาดผิดมันไปเสียบผิดที่
อ๋อ คือองค์ประกอบเราเยอะมาก
ป๊าป๊ายังป๊าป๊ายังจะอ้วกอ่ะมึงคิดดูอ่ะป๊าป๊ายังไออ่ะเมื่อกี้โอ้
ก็คนเรามันไม่เก่งเรื่องนี้
โอ้โห
เออ ไร้สาระมากเลยมาเดี๋ยวกูดีกว่าเอาท้ายนะ
เออมาดิ
เอายัง อ่ะแล้วลบให้กูด้วย
เห็นยัง
เห็น
ดูยังหนึ่งสองสาม
ดูแล้ว
เอาไป เอ๊ะ ด่าแต่กูตอนตัวเองทำว่าไม่ถูกหรอกนั่น
อืม อืม มันมองไม่เห็นไหมไอ้เวนแล้วมึงก็เอียงบอร์ดอยู่นั่นน่ะอ่ะได้แค่นี้แหละครับ
หนึ่งสองสามเปิดครับ
ต่อให้เทวดามาท้าย ก็ไม่ถูกหรอก
ดาบไงมีดอะไรประมาณเนี้ยหนูคิดว่าคิดว่า
อย่างน้อยมันก็มีความใกล้เคียงของมึงอ่ะของมึงอ่ะเขาทายรถพยาบาลหนูทายว่าอะไรนะ
คมแฝกเหรอคมแฝก
คมแฝกเหรอนี่ไงเห็นไหมมันมีความเป็นไปได้ของกูอ่ะ
รู้ได้ไงวะ
มันมีความเป็นไปได้คือกูมองไม่เห็นมึงเลื่อนไปเลื่อนมามันก็เบี้ยวกูก็ไม่สามารถเขียนเป็นไม้คมแฝกได้
เอากู
มันก็ไม่ได้อยู่ดีอ่ะ
เอ้ย
เอารายการนี้ผมดูแย่
มันก็ไม่ใช่ไม้คุณ
เอาดิ
ไม่ได้แย่ธรรมดานะแย่เม็ดด้วย โอเคขอบคุณน้องแบมครับ น้องแบมนะฮะยังไงก็ฝากติดตามด้วย ไอ จี อะไรเอ่ย
อ่าไอ จี underscore underscore dot b a m m dot underscore underscore ขอเขียนได้ไหม
แป๊บนะ underscore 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 dot
dot นี่
อ๋อไม่ต้องไปตามเขาเพราะว่าเขาจะมีหน้าที่ในการจีบคุณเองอยู่แล้ว
ถูกต้อง
ไม่ต้องหา ไอ จี ให้เจอก่อน
ไม่ต้องทักเขาไป
เขายังเป็นคนเขียนเขาเป็นคน
อย่าไปทักเขา
เขาเป็นคนเขียนมือซ้ายมึงบังกล้องเขาไอ้เวนมานี่
โทษทีครับ โอ้โห ไอจีเหลือนี่วะ
นี่ ก็ต้องซับซ้อนนิดนึงไงเราเป็นคนซับซ้อนเออ
เอออ่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะวันนี้ที่มาดูรายการของเรานะครับผม
underscore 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 dot
dot
แบม m สองตัวนะ
ใช่แล้วก็
dot underscore underscore ซึ่งจะมีคนตามอยู่ประมาณห้าคน
อืม
ก็คือป๊าป๊ามาม้าแบมเพื่อนเพื่อน
เพราะว่ามันยากเกิน
เพราะว่าอันเนี้ยคือก็ไม่รู้จะไปตามใครถามมีตัวปลอมเยอะไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
ไม่มีเพราะว่าชื่อมันยากแล้วใครจะมานั่งทำอยู่
ครับโอเคตามนั้นขอบคุณครับขอบคุณป๊าป๊าด้วยนะครับขอบคุณป๊าป๊าด้วย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ